ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปเขานางนอนใช่ไหม
ถ้ำหลวง
ถ้ำหลวง ถ้ำหลวงเขานางนอน ถ้ำที่ คนติดสิบสองคนใช่ไหม
สิบสาม
สิบสามสิบสามคน
สิบสามหมูป่า
สิบสามหมูป่า อ่ะ ไป อ๋อ ready ready สวัสดีจ้าตอนนี้เรากำลังอยู่ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจ้ะ ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปข้างบนนะคะ โอ้โหเนี่ย ถ้ำหลวงเขานางนอน มาถึงแล้วจ้ะตอนนี้อยู่ถ้ำหลวงนะคะ
อันนี้ยังเดินมา
อืม
ออกกำลังว่าพี่
เดินมา ถ้ำหลวงเขานางนอน ที่เขาติดสิบสามสิบสามคนนี่ใช่ไหม
สามหมูป่า
อืม มันเป็นยังไงทำไมถึงได้ติดลงมาไม่ได้ น้ำท่วมใช่ไหมหรือไง
ใช่ เข้าไปน้ำไม่ไม่มาในนอกแล้วมามาเตี่ยแล้วสกกรรมกับน้ำมาออกมา
อ่า อืม
แล้วก็เขาหนีน้ำ
อืม
ออกมาไม่ได้
อืมตอนนั้นมันฝนหน้าฝนใช่ไหมเขาไม่ให้เข้าอ่ะ
หน้า หน้าผม
อืม น้ำเขาขุนขุนน้ำนางนอน <laughs> ฮะ
อันนี้ถ้ำครับ มาจากขุนน้ำเนี่ย
อ๋อ
ถ้ำ
นี่ถึงแล้วใช่ไหม
ถึงแล้วครับ
โอเคค่ะ
เดี๋ยว
สิบสองหมูป่า ตอนนี้เรากำลังจะเดินขึ้นไป เดินขึ้นไปถ้ำเขานางนอนนะคะ นี่จ้ะ ถ้ำสิบสองหมูป่าละจ้ะตอนนี้ นี่ มาตรงนี้เราก็ต้องสักการะก่อน ถ้ำเขานางนอนค่ะ บริเวณตรงจุดนี้ก็ เดี๋ยวดูตรงจุดนี้ก่อนนะคะ พาทุกคนเดินไปช้าๆจ้ะ สุดสวยงามหลายจ้ะ เป็นธรรมชาติป้า ดูอันนี้จ้ะ สวยงามมากทีเดียวตรงจุดนี้นะคะ อุทยานถ้ำขุนเขานางนอนจ้ะ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปด้านบนจ้ะ เห็นแต่ในทีวีเนาะจ้ะแต่ว่าวันนี้ ได้มีโอกาสมา เจอสถานที่ตรงจุดนี้นะคะ วัดเขานางนอน ที่ เพิ่นติด อหย่างกับเพิ่นเอิ้น หมูป่า ติด นี่เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปในถ้ำนะคะ นักท่องเที่ยวก็มาเยอะค่ะ มีคนเยอะไหมคะข้างใน
นี่ค่ะ
โอ้โหนี่ไง อือหือ มาเจอมาถึงที่แล้วนะคะ นี่ ที่เราดูอยู่ในนักอยู่ในข่าวจ้ะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปด้านในค่ะ นี่คือ จักรยานของเด็กๆจ้ะ นี่เป็นของเด็กๆที่ ไปติดน้ำจ้ะ โอ้โห ว้าว ถ้ำเขานางนอน เดี๋ยวเราจะเดิน ไปด้านล่างนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปด้านล่างจ้ะ โอ้ยงามคักงามแน่จ้ะ กูน่ะ หิน หินงอกหินย้อย เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปด้านในค่ะ นี่ช่วงทางที่จะเดิน เดี๋ยวเราจะพาเดินทุกคนเดินไปช้าๆนะคะ เขาติดไฟรอบๆไป เป็นด้านล่างจ้ะ อืม ถ้ำเขานาง นางนอน ถ้ำหมูป่านั่นเลยจ้ะ ขออนุญาตสถานที่เดี๋ยว ขออนุญาตนะคะ จ้ะ นี่อันนั้นเป็นด้านหลังนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินลงไปด้านล่างไปชม ชมไปช้าๆจ้ะชมนะคะ นี่ สวยงามมากจ้ะเป็นธรรมชาติ สุดที่จะบรรยาย ธรรมชาติสร้าง ระวังศีรษะ อือหือ ทำเป็นทางเดินเข้าไปด้านในจ้ะ ทำเป็นทางเดินเข้าไปด้านใน เราจะให้ดูเป็นจุดนะคะ ตอนนี้ไม่มีน้ำแต่มีน้ำหยด อืม อืม ทำไฟติดเป็นทางเดิน ให้เราเดินเป็นจุดเป็นจุดนะคะ ตรงนี้เหยียบได้หรือเปล่า คงได้อยู่มั้ง ถ้ำหลวง มหัศจรรย์ โอ้โห ว้าว เป็นถ้ำหลวงจากถ้ำหลวง ไอ้ที่เพิ่นติดอยู่ หลายๆนั่นแหละจ้ะ ที่มาติดสิบสาม สิบสาม สิบสามคนว่ะ เพิ่นมาติดอยู่ถ้ำ สิบสาม อืม เดินไปตรงจุดไหนล่ะบัด ตรงจุดนี้หรือเปล่า <coughs> จุดนี้เดินไปได้หรือเปล่า สงสัยเดินไม่ได้ เดินจุดไหนก็ไม่รู้ มีน้ำหยดนะคะ น้ำหยดลงมา ขออนุญาตนะคะ อย่าเห็น ว้าว อืม อือหือ ตรงจุดนี้ก็จะเป็นไฟ ว้าว สุดสวยงดงามมากๆนะจ๊ะ ตอนนี้ กุลปาลี อยู่ในถ้ำนะคะ อยู่ในถ้ำหลวง ถ้ำ ที่เป็นตำนานจ้ะ ถ้ำที่เป็นตำนาน ถ้ำ ถ้ำหมูป่า เป็นบอก สุดยอดมากๆจ้ะ อลังการได้เป็นบุญตามาได้มาเบิงจ้ะ อันนี้ก็จะเป็น ไอแสงสว่างส่องไฟทำ ทำให้เราได้ชม สวยงามมากๆจ้ะ เจจ้า เดี๋ยวจะเดินไปดูอีก รอบๆนะคะ